สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Aksorn Learn กับครูบิวในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .หก นั่นเองค่ะ เหมือนเดิมเลย อันดับแรกเมื่อเราเจอกัน นักเรียนอย่าลืมเอาหนังสือคณิตศาสตร์ชั้นป .หก เล่ม สอง ของอักษรขึ้นมาก่อนเลยนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ ครูบิวสอนเกี่ยวกับเรื่องของทรงกลมและทรงกระบอกค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนเกี่ยวกับทรงกลมและทรงกระบอกกันดีกว่านะคะ ทรงกลมก็มีลักษณะผิวโค้งเรียบ และจุดทุกจุดบนผิวของทรงกลมนะคะ อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะเท่ากันค่ะ ส่วนทรงกระบอกนะคะ ทรงกระบอกก็มีหน้าตัดหรือว่าฐานทั้งสองนะคะ เป็นวงกลมที่เท่ากัน และอยู่บนระนาบที่ขนานกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ครูบิวจะสอนเกี่ยวกับกรวยและพีระมิดค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับกรวยและพีระมิดนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างค่ะ มาเริ่มต้นที่กรวยเลยค่ะ เปิดไปที่หนังสือเรียนหน้าที่ เก้าสิบสาม นะคะ เขาบอกว่า กรวยมีหน้าตัดหรือว่าฐานนะคะ เป็นวงกลม มียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานค่ะ กรวยจะแตกต่างกับ ทรงกระบอกอย่างไรคะ ทรงกระบอกเขาจะมีหน้าตัดอยู่สองอัน ซึ่งเป็นวงกลมที่เท่ากันใช่ไหมคะ แต่กรวยจะมีฐานเป็นวงกลมวงเดียวนะคะ และจะมียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกับฐานค่ะ ตัวอย่างของสิ่งของที่มีลักษณะเป็นกรวยนะคะ ก็เช่น โครนไอศกรีม กรวยจราจรนะคะ ไปดูที่พีระมิดกันบ้างค่ะ พีระมิดนะคะ มีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมค่ะ มียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน และมีหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม เดี๋ยวเราไปดูพีระมิดกันนะคะ พีระมิดตรงนี้จะเป็นส่วนของฐานของเขานะคะ ส่วนของฐาน ซึ่งส่วนของฐานพีระมิดนะคะ ก็เป็นรูปหลายเหลี่ยมค่ะ ตั้งแต่สามเหลี่ยมขึ้นไปนะคะ แล้วพีระมิดก็ยังมี มีหน้าข้างนะคะ มีหน้าข้างตรงนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าหน้าข้าง ซึ่งหน้าข้างของพีระมิดนะคะ จะเป็นรูปสามเหลี่ยม เป็นรูปสามเหลี่ยม อ่า อย่างตรงนี้นะคะเป็นพีระมิดฐาน เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะคะ เขาก็จะมีหน้าข้างทั้งหมดอยู่สามหน้าข้างค่ะ แล้วพีระมิดก็ยังมี จุดยอดนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดยอดของพีระมิด แล้วข้างๆตรงนี้นะคะ เรียกว่าสันหรือเส้นขอบค่ะ อ่า เขาบอกว่าการเรียกชื่อพีระมิดนะคะ จะเรียกตามรูปหลายเหลี่ยมของฐาน ซึ่งพีระมิดฐานสามเหลี่ยม กำหนดหน้าใดเป็นฐานก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีหน้าข้างแล้วก็มีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปด้านล่างเลยค่ะ อย่างพีระมิดที่มีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เราก็จะเรียกเขาว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ซึ่งคุณสมบัติของพีระมิดฐานสามเหลี่ยมก็คือ เขาจะมีฐานนะคะเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็จะมีหน้าข้าง อยู่กี่หน้าเอ่ย ถ้าเป็นสามเหลี่ยมก็จะมีหน้าข้างอยู่ทั้งหมดสามหน้านะคะ ต่อไปเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมค่ะ ซึ่งพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม อ่า เขาก็จะมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะมีหน้าข้างอยู่สี่หน้าข้างค่ะ ถ้าเป็นฐานสี่เหลี่ยมก็จะมีสี่หน้าข้าง ฐานสามเหลี่ยมก็จะมีอยู่สามหน้าข้างนะคะ ต่อไปเป็นพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมค่ะ พีระมิดฐานห้าเหลี่ยมนะคะ เขาก็จะมีฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยม เช่นเคยเขาก็จะมีหน้าข้างอยู่ห้าหน้าข้างนะคะ และพีระมิดฐานหกเหลี่ยมค่ะ พีระมิดฐานหกเหลี่ยมก็จะมีฐานเป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะมีหน้าข้างที่เป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่กี่รูปเอ่ย อยู่หกรูปด้วยกันนะคะ เช่นกันถ้าเป็นพีระมิดฐานเจ็ดเหลี่ยม แปดเหลี่ยม เก้าเหลี่ยม หรือว่ามากเหลี่ยมขึ้นไปนะคะ ก็จะมีหน้าข้างตรงกับจำนวนของฐานนั่นเองค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของพีระมิดนะคะ เช่นพีระมิดที่เป็นโบราณสถานใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีรูบิกนะคะ รูบิกนอกจากจะมีรูปทรงเป็น รูปทรงเป็นทรงลูกบาศก์แล้วก็ยังมีเป็นทรงพีระมิดฐานสามเหลี่ยมด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปพิจารณารูปที่ครูบิวให้ดูดีกว่า เป็นรูปของโคนไอศครีมนะคะ แล้วก็เป็นรูปของแก้วน้ำ แล้วก็มีหมวกนะคะ อันนี้เป็นรูปของกรวยหรือว่าพีระมิดเอ่ย เป็นรูปของกรวยนะคะ เพราะว่าเขามีฐานเป็นรูปวงกลม แล้วก็มีจุดยอดที่ไม่อยู่บนระนาบเดียวกันค่ะ ต่อไปเป็นกล่องของขวัญแล้วก็เป็นทางเข้าของโบราณสถานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปของพีระมิดนะคะ เพราะว่าเขามีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยม แล้วก็มีหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ อ่ะเด็กๆเปิดไปที่หนังสือหน้าที่ เก้าสิบสี่ นะคะ เราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าถ่านไฟฉายมีลักษณะใกล้เคียงกับรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใดนะเขาบอกว่าจากที่นักเรียนได้พิจารณาถ่านไฟฉายนะคะ ถ่านไฟฉายมีหน้าตัดหรือว่าฐานทั้งสองเป็น เป็นวงกลม อันนี้จะเป็นหน้าตัดหรือฐานทั้งสองนะคะ หน้าตัดของถ่านไฟฉาย อ่า ตรงนี้ก็จะมีด้านล่างด้วย เป็นวงกลมนะคะ อยู่สองวงที่เท่ากันแล้วก็อยู่บนระนาบที่ขนานกันนะคะ ดังนั้นถ่านไฟฉายนะคะ จะมีลักษณะใกล้เคียงกับทรงกระบอกค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หนังสือเรียนหน้าที่ เก้าสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันทำกิจกรรมฝึกทักษะกันค่ะ ไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าพิจารณาสิ่งของต่อไปนี้ ว่ามีลักษณะใกล้เคียงกับรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใด รูปแรกใกล้เคียงกับอะไรคะ รูปแรกใกล้เคียงกับ ใกล้เคียงกับพีระมิดนะคะ ใกล้เคียงกับพีระมิด ทำไมถึงใกล้เคียงกับพีระมิดเอ่ย เพราะว่าเขามีฐานเป็นรูป ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ยังมี มีหน้าข้างนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมเช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นสมบัติของพีระมิดค่ะ ซึ่งรูปตรงนี้นะคะ เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยม เขาก็จะมีหน้าข้าง อยู่กี่หน้าเอ่ย ก็จะมีหน้าข้างอยู่ทั้งหมดสามหน้านั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูที่ข้อที่สอง ข้อที่สองเป็นรูปอะไรคะ ข้อที่สองเป็นรูปของ ของกรวยนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของกรวยคืออะไรเอ่ย คุณสมบัติของกรวยนะคะ เขาก็จะมีหน้าตัดหรือว่าฐานนะคะ เป็นรูปวงกลมอยู่หนึ่งวงค่ะ แล้วก็จะมีจุดยอดนะคะ ซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันค่ะ ต่อไปรูปที่สามอ่าจะเห็นว่ารูปที่สามคล้ายๆกับรูปทรงของถ่านไฟฉายเมื่อกี้เลย ก็คือรูปทรงของทรงกระบอกนั่นเองค่ะ ทรงกระบอก ทำไมถึงเป็นทรงกระบอกเอ่ย เพราะว่าเขามี เขามีหน้าตัดหรือว่าฐานนะคะ เป็นวงกลมอยู่สองวงนะคะ ที่อยู่ที่เท่ากันแล้วก็อยู่บนระนาบที่ขนานกันด้วยค่ะ ข้อที่สี่ง่ายมากเลย ข้อที่สี่เป็น เป็นทรงกลมนั่นเองค่ะ เป็นทรงกลม อ่ะ ไปตอบคำถามข้อที่สองกันต่อค่ะ ข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่าตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อแรกเลยเขาบอกว่า รูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใด ที่มีฐานเป็นวงกลม มียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน อ่ะ มีฐานเป็นวงกลม มีฐานเป็นวงกลม แล้วก็มียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าอะไรคะ ข้อนี้จะตอบว่าเป็นกรวยนะคะ ก็จะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใดก็ตอบว่าเป็นกรวยนั่นเองค่ะ เพราะว่ากรวยนะคะก็จะมีฐานเป็นวงกลมหนึ่งวงนะคะ มียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานค่ะ ต่อไปรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใดที่มีฐานเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยม และหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม อ่า คุณคุ้นไหมคะว่าถ้าหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมจะตรงกับอะไรนะ ถ้าหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมก็จะเป็นพีระมิดนั่นเองค่ะ ซึ่งพีระมิดก็สามารถมีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมได้นะคะ แล้วถ้าหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม พีระมิดฐานเจ็ดเหลี่ยมจะต้องมีหน้าข้างกี่หน้าคะ จะต้องมีหน้าข้างอยู่ทั้งหมดเจ็ดหน้าข้างนะคะ ข้อนี้ก็ตอบว่าพีระมิดฐานเจ็ดเหลี่ยมนั่นเองค่ะ อ่า ซึ่งพีระมิดฐานเจ็ดเหลี่ยมเขาก็จะมีฐานเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีหน้าข้างที่เป็นรูปสามเหลี่ยมจำนวนเจ็ดหน้าข้างด้วยกันค่ะ ต่อไปรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใดที่มีฐานทั้งสองข้างเป็นวงกลมที่เท่ากันและอยู่บนระนาบที่ขนานกันค่ะ อย่างถ้าเป็นกรวยใช่ไหมคะ กรวยจะมีฐานเป็นวงกลมอยู่วงเดียว แต่นี้เขาบอกว่ามีฐานเป็นวงกลมที่เท่ากันอยู่สองฐานนะคะ อ่า เดี๋ยวครูบิวลองวาดให้ดู เป็นวงกลมที่ ที่เท่ากันนะคะ ครูบิวอาจจะวาดไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะ อ่า อยู่บนระนาบที่ขนานกันนะคะ อยู่บนระนาบที่ขนานกัน เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นอะไรเอ่ย เป็นทรงกระบอกนั่นเองค่ะ ทรงกระบอก เพราะว่าทรงกระบอกจะมีฐานหรือว่าหน้าตัดเป็นวงกลมที่เท่ากันนะคะ และอยู่บนระนาบที่ขนานกันนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายเขาบอกว่า รูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใดบ้าง ที่มียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกัน อ่าที่มียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน มียอดแหลมก็มีอยู่ มีอยู่สองอย่างเลย ก็จะมี มีกรวยใช่ไหมคะ เหมือนข้อแรกเลย เขาจะมียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน แล้วยังไม่หมดก็จะมีพีระมิดฐานต่างๆด้วย อย่างที่ครูบิววาดก็เป็นพีระมิดฐานอะไรเอ่ย พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะคะ ก็เป็นพีระมิดฐานต่างๆ แล้วก็กรวยนะคะ แล้วก็ตอบว่ากรวยและพีระมิดนั่นเองค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นเราจะสามารถสรุปความรู้ที่ได้ในข้อนี้เลย ข้อนี้ไปดูกันเลยค่ะว่ารินกล่าวว่าอย่างไรนะคะ รินกล่าวว่ารูปกอเป็นพีระมิดฐานหกเหลี่ยมที่มียอดแหลมซึ่งอยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน และมีหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม รินกล่าวถูกต้องหรือไม่ เพราะเหตุใด เราไปพิจารณากันเลยค่ะ รินบอกว่ารูปกอเนี่ยเป็นพีระมิดฐานหกเหลี่ยมที่มียอดแหลม ไปดูกันเลยว่าหกเหลี่ยมจริงไหม อ่าเราก็นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นฐานหกเหลี่ยมจริงๆ แต่เขาบอกว่าซึ่งอยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน ถ้าอยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานใช่ไหมคะ ต้องตั้งขึ้นไปขนานแบบนี้เลย ซึ่งถ้าอยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานที่จริงแล้วจะต้องเป็นรูปทรงของปริซึมฐานหกเหลี่ยมนั่นเอง แต่ตรงนี้ถ้าเป็นพีระมิดนะคะ พีระมิดจะไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานนะคะ แล้วก็มีหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นข้อนี้รินกล่าวถูกต้องหรือไม่คะ ไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ถูกต้อง เพราะเหตุใด เพราะพีระมิดฐานหกเหลี่ยมนะคะ พีระมิดฐานหกเหลี่ยม มียอดเป็นยังไงคะ อ่าที่มียอดแหลม มียอดแหลม ซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานนะคะ ไม่ได้อยู่บนระนาบเดียวกัน ถ้าอยู่บนระนาบเดียวกันก็จะเป็นรูปทรงของปริซึมฐานหกเหลี่ยม ซึ่งถ้าเป็นปริซึมเขาจะมีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นพีระมิดก็ไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน และมีหน้าข้าง เป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยม อ่า เดี๋ยวเด็กๆไปช่วยครูบิวทำข้อสอบกันดีกว่าค่ะ ข้อสอบข้อแรกนะคะ เขาบอกว่ายังไงเอ่ย เขาบอกว่าจากรูปมีลักษณะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใด อ่า ข้อที่หนึ่งกรวย ข้อที่สองทรงกลม ข้อที่สามปริซึม และข้อที่สี่ทรงกระบอก อ่า ถ้าเป็นกรวยใช่ไหมคะ กรวยก็ต้องมีฐานเป็น ฐานเป็นวงกลม แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่กรวย ทรงกลม อ่า ทรงกลมแน่นอนว่าไม่ใช่แน่นอนค่ะ ต่อไปปริซึม ถูกไหมนะ ถ้าปริซึมก็จะมีฐานเป็น เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นปริซึมไหมคะ ถูกต้องนะคะ ข้อนี้เป็นปริซึม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่าเป็นปริซึมค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นทรงกระบอกเขาจะมีคุณสมบัติยังไงนะคะ ถ้าทรงกระบอกจะต้องมี มีหน้าตัดหรือว่าฐานเป็นรูปวงกลม นั่นเองค่ะ ไปดูข้อสอบข้อต่อไปเลย ข้อสอบข้อต่อไปเขาบอกว่า รูปเรขาคณิตสามมิติข้อใด เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ค่ะ คุณสมบัติของพีระมิดนะคะ เขาก็จะมีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ซึ่งทุกข้อตรงนี้เป็นรูปหลายเหลี่ยมทั้งนั้นเลยที่ฐานนะคะ แต่เขาบอกว่าซึ่งฐานนะคะ อ่า จากฐานเขาบอกว่าจะมีจุดยอดนะคะ เขาจะมีจุดยอด อันนี้มีจุดยอดไหมเอ่ย ข้อที่หนึ่งไม่มีจุดยอด ซึ่งพีระมิดนะคะ จะต้องมีหน้าข้างเป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ อ่า ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ เป็นรูปสามเหลี่ยมหมดเลย แต่ว่าเราต้องไปพิจารณาต่อไป เขาบอกว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นก็ต้องมีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย ข้อนี้ง่ายมากเลยตอบข้อที่สี่นะคะ เพราะว่าเขามีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็มีหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม กี่รูปเอ่ย สามรูปนั่นเองค่ะ ข้อสอบข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าจากรูปมีลักษณะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใด อ่า ตรงนี้มีหน้าข้างมาให้ดูใช่ไหมคะ ซึ่งหน้าข้างเป็นรูปอะไรเอ่ย ซึ่งหน้าข้างนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม อ่า ถ้าหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมแน่นอนว่าต้องเป็นพีระมิดไม่ใช่ปริซึมแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งข้อสองเราตัดไปเลย หลังจากนั้นเราก็มาพิจารณาที่ฐานนะคะว่าฐานเป็นรูปอะไรเราก็จะตอบได้ว่าเป็นพีระมิดฐานอะไรนะคะ ไปดูกันที่ฐานเลย พิจารณาตรงส่วนของฐานนะคะว่าเป็นกี่เหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่าเป็นพีระมิดฐานกี่เหลี่ยมเอ่ย เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมตอบข้อสี่นั่นเองค่ะ มาดูข้อสอบอีกข้อหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า รูปเรขาคณิตสามมิติชนิดหนึ่ง เมื่อพิจารณาฐานและหน้าข้าง พบว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งหมด จากข้อความข้างต้น เป็นลักษณะของรูปเรขาคณิตสามมิติในข้อใด เขาบอกว่ามีทั้งฐานและหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นไม่ใช่กรวยแน่นอน กรวยกับทรงกระบอกนะคะ จะมีฐานเป็นรูปวงกลม ต่อไปถ้าหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม ไม่ใช่ปริซึมอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าปริซึมจะมีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเป็นข้อสามนะคะ พีระมิดนั่นเองค่ะ อ่ะหลังจากที่เด็กๆได้เรียนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมกันสรุปเกี่ยวกับทรงกลม ทรงกระบอก กรวยและพีระมิดกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ทรงกลมนะคะก็จะมีลักษณะเป็นผิวโค้งเรียบ และจุดทุกจุดบนผิวของทรงกลมนะคะ จะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะทางที่เท่ากัน เช่นในตัวอย่างนะคะ ก็จะมีรูปของลูกบาสหรือว่าลูกโลกนั่นเองค่ะ ต่อไปทรงกระบอกนะคะ ทรงกระบอกมีหน้าตัดหรือว่าฐานทั้งสองเป็นวงกลมที่เท่ากัน และอยู่บนระนาบที่ขนานกันนะคะ ตัวอย่างก็จะมี มีชอล์กนะคะ แล้วก็จะมีแก้วน้ำค่ะ ต่อไปกรวยค่ะ กรวยก็จะมีหน้าตัดหรือว่าฐานเป็นวงกลมนะคะ มียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานนะคะ ตัวอย่างก็เช่นกรวยกระดาษหรือแก้วน้ำกระดาษนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีหมวกนะคะ ต่อไปสุดท้ายพีระมิดนะคะ พีระมิดก็จะมีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยม มียอดแหลม ซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานนะคะ แล้วก็มีหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ตัวอย่างก็จะมีพีระมิดหรือว่าเป็นรูบิกที่ เป็นฐานของฐานสามเหลี่ยมที่จะมีหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมเช่นกันนะคะ ครูบิวฝากเด็กๆกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วสามารถกลับไปฝึกทำต่อในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป .หก เล่ม สอง ของอักษรนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education